น้ำหนักเกิน อ้วน หุ่นเพละพังมาก อยากจะลดน้ำหนัก แต่ก็กลัวว่าจะอันตรายจากการศัลยกรรมหรือว่ายาลดน้ำหนัก วันนี้หลิงหลิงมี 5 วิธีลดน้ำหนักแบบธรรมชาติ ง่ายๆ ปลอดภัย หมดเรื่องค่าใช้จ่ายไปกับยาลดน้ำหนัก น้ำหนักเกิน หุ่นพัง มีพุง ปัญหาพวกนี้จะหมดไปถ้าเรารู้วิธีการจัดการกับการลดน้ำหนักแบบถูกต้องและยั่งยืน ใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินนะคะ วันนี้นะคะ หลิงหลิงจะมาบอกวิธี 5 วิธีง่ายๆนะคะ ที่จะเปลี่ยนหมูอย่างคุณนะคะ ให้กลายเป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตแบบหุ่นเซ็กซี่นะคะ วิธีการที่หลิงจะมาบอกนะคะ พวกเน็ตไอดอลหรือว่าดาราเนี่ย เขาใช้วิธีนี้กันนะคะ แล้วเขาก็มีหุ่นที่ดี มีหุ่นที่สุขภาพดีนะคะ แถมเราไม่ต้องเสียเงินนะคะ ไปกับพวกยาลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าการดูดไขมัน การศัลยกรรมนั่นเองค่ะ วิธีแรกนะคะ เป็นวิธีที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือการคำนวณแคลอรี่นะคะ หรือว่าการคำนวณพลังงานนะคะ ที่เราจะต้องใช้ต่อวันนะคะ ซึ่งแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งวิธีที่เราคำนวณนะคะ ก็คือค่า BMR นะคะการหาค่าตัวนี้นะคะ เราจะเอาน้ำหนักนะคะ ส่วนสูงนะคะ มาหานะคะว่าเราควรที่จะทานนะคะ ต่อวันเท่าไหร่นะคะ ไม่ควรเกินกี่แคลอรี่นะคะ เพราะว่าการคำนวณนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเรากินเกินเนี่ย เราอาจจะอ้วนนะคะ ถ้าเรากินน้อยนะคะ เราอาจจะไม่พอต่อสารอาหารที่มีต่อในร่างกายค่ะ แล้ววิธีการคำนวณนะคะ เดี๋ยวหลิงจะแปะนะคะ ว่าแอปไหนนะคะ หรือว่าเพจไหนเนี่ยที่ช่วยในการคำนวณนะคะ ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ รวมไปถึงนะคะ ใครเนี่ยที่มีการออกกำลังกายนะคะ หรือว่าทำงานเนี่ยใช้พลังงานนะคะ เราก็จะมีสูตรการคำนวณพลังงานที่ทำกิจกรรมต่อวันนะคะ ว่าเราต้องใช้เท่าไหร่ออกกำลังกายมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวหลิงจะแปะไว้ให้เลยนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแอปนะคะ ที่ใช้สูตรคำนวณก็ง่ายๆมากเลยนะคะ ใส่ส่วนสูงน้ำหนักนะคะ แล้วก็อายุเขาก็จะขึ้นมาเลยค่ะว่ามันเท่าไหร่นะคะ และสิ่งสำคัญนะคะของการควบคุมแคลอรี่นะคะ คือการรับประทานอาหารนะคะ ให้ครบทุกมื้อนะคะ โดยเฉพาะมื้อเช้านะคะ ส่วนมื้อตอนเย็นนะคะ เราอาจจะทานมื้ออาหารให้น้อยลงนะคะ หรือว่าทานพวกผักผลไม้แทนก็ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราทานเนี่ย เราควรเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็นานนะคะ ไอการที่เราเคี้ยวให้มันละเอียดนะคะ เป็นการลดน้ำหนักไปในตัวนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทานเนี่ย เราจะต้องคิดอยู่ในใจนะคะว่า เราทานอิ่มแล้วนะ เราทานเยอะแล้วนะ แบบนี้นะคะ เป็นการนะคะเหมือนกับหลอกสมองให้เรานะคะ เพื่อให้เราเนี่ยทานน้อยลงนะคะ แล้วก็มีความสุขในการรับประทานอาหารนะคะ แล้วน้ำหนักของเราเนี่ยก็จะลดลงตามลงไปค่ะ วิธีที่2นะคะ เราควรกาดอกจันไว้เลยนะคะ ว่าเราควรงดแป้งนะคะ อาหารพวกฟาสต์ฟู้ดนะคะ พวกอาหารจังก์ฟู้ดนะคะ หรือว่ารวมไปถึงการทานบุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่ต่างๆนะคะ ที่มันทำให้มีไขมันนะคะ อาหารที่มีไขมันเยอะนะคะ ไขมันทรานส์นะคะ พวกน้ำตาลนะคะ เครื่องดื่มที่เป็นของหวานก็ได้นะคะ ของหวาน น้ำอัดลม ชากาแฟที่ใส่พวกครีมเทียมนะคะ น้ำตาลนะคะ รวมไปถึงแอลกอฮอล์นะคะ อาหารพวกนี้นะคะ เป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีไขมันเยอะนะคะ การที่เราจะทานอาหารพวกนี้คือน้ำตาลเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเรานะคะ ดูดซึมได้เร็วนะคะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ชั้นของผิวของเรานะคะ ซึ่งการที่เราทานเยอะนะคะ การทานเนี่ยมันมีส่วนถึง 80% ด้วยกันนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยอ้วนนะคะ ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ 20% ค่ะ แทนที่เราจะทานพวกแป้ง พวกน้ำตาลของหวานแบบนี้นะคะ ให้เราทานน้อยลงนะคะ ประมาณ 10% นะคะ แล้วก็แทนไปด้วยคาร์โบไฮเดรตอย่างเช่นผักผลไม้นะคะ อย่างเช่นมันหวานแบบนี้ก็ได้ค่ะ แทนที่เราจะทานพวกอาหารจังฟู้ดนะคะ แล้วก็ทานอาหารพวกอาหารคลีนนะคะ พวกที่ไม่มีไขมันเยอะนะคะ แล้วก็การที่เราทานพวกไฟเบอร์เยอะๆนะคะ ก็จะเป็นตัวไฟเบอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ลำไส้ของเรานะคะ อิ่มได้นานค่ะ รวมไปถึงโปรตีนที่ได้จากถั่วนะคะ หรือว่าเนื้อสัตว์นะคะ ไอ้ตัวเนี้ยก็จะช่วยให้เรานะคะ ไม่หิวอีกต่อไปค่ะ วิธีที่3นะคะ ใครที่บอกว่าถ้าเราควบคุมอาหารการกินแล้วเนี่ย ไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้นะคะ อันนี้คิดผิดนะคะ การที่เราออกกำลังกายนะคะ หรือว่าการที่เราออกมา cardio นะคะ เป็นการ burn ไขมันนะคะ ที่อยู่ในชั้นของผิวหนังนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะมีไขมันตรงชั้นผิวหนังนะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการออกกำลังกายนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายของเรานะคะ มันจะทำให้ผิวหนังหรือว่าตรงไขมันบริเวณนั้นนะคะ เกิดการขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็ทำเป็นการเสียดสีนะคะ ทำให้เป็น burn ไขมันออกมานะคะ ยิ่งเราออกกำลังกายมากเท่าไหร่นะคะ ร่างกายหรือว่าไขมันเนี่ยมันก็จะถูกขับออกมาเยอะได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยเราควรทำเป็นประจำทุกวันนะคะ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้จะช่วยให้เราเนี่ย ลดน้ำหนักได้ค่ะวิธีที่3นะคะ ก็คือการนอนหลับค่ะ การนอนหลับนะคะ เราควรที่จะนอน 7-9 ชั่วโมงต่อวันนะคะ และไม่ควรที่จะนอนดึกนะคะ เพราะว่าการที่เรานอนดึกเนี่ยจะทำให้สารที่ชื่อว่าโกรทฮอร์โมนนะคะ ไม่ได้หลั่งออกมานะคะ สารนี้นะคะจะช่วยซ่อมแซมร่างกายของเรานะคะ เราจะช่วยทั้งพัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะ แล้วก็สมองเนี่ย ดังนั้นเนี่ยการที่เรานอนหลับให้ตรงต่อเวลานะคะ และนอนหลับอย่างเพียงพอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆของการลดน้ำหนักค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ วิธีที่ 5 คือการดื่มน้ำสะอาดนะคะ ดื่มน้ำเปล่านะคะ วันละ 8-10 แก้วต่อวันนะคะ เพราะการดื่มน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำอยู่ 60% ของในร่างกายนะคะ ถ้าหากเราเนี่ยดื่มน้ำน้อยนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะไม่สดชื่นนะคะ การนำพาสารอาหารนะคะ เข้าสู่เส้นเลือดได้ช้าลงนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ไม่แข็งแรงนะคะ แล้วการเผาผลาญเนี่ยก็จะลดน้อยลงค่ะ ถ้าหากเราดื่มน้ำได้พอเหมาะนะคะ แล้วก็พอดีต่อร่างกายของเรานะคะ การลดน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นผลพลอยได้เช่นกันค่ะ และนอกจากการดื่มน้ำนะคะ ก็เป็นการขับถ่ายนะคะ การขับถ่ายที่ดีเนี่ยจะช่วยให้เรานะคะลดน้ำหนักนะคะ เพราะการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นการที่เรานะคะเอากากอาหารนะคะออกจากในลำไส้นะคะ แล้วเมื่อลำไส้เราสะอาดลำไส้เราดีนะคะ การดูดซึมสารอาหารนะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงนะคะ แล้วยังเป็นการควบคุมนะคะ ไม่ให้ไขมันเนี่ยมีมากจนเกินไปนะคะ ถ้าหากไขมันมีมากจนเกินไปเนี่ย เราขับถ่ายออกมานะคะ ไขมันอาจจะต้องถูกขับออกมานะคะ ในรูปแบบของอุจจาระนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยทั้งน้ำนะคะ แล้วก็การขับถ่ายนะคะ เป็นสิ่งที่ช่วยลดน้ำหนักได้อีกวิธีหนึ่งค่ะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะกับ 5 วิธีลดน้ำหนักแบบธรรมชาตินะคะ รับรองว่าปลอดภัยโดยไม่ต้องพึ่งยาลดน้ำหนักอีกเลยนะคะ บอกเลยว่าวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่เน็ตไอดอลนะคะ หรือว่าดาราเนี่ยเขาใช้กันเป็นประจำนะคะ แล้วนอกจากการใช้วิธี 5 วิธีนี้นะคะ การควบคุมอารมณ์นะคะ หรือการทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ผลลัพธ์นะคะ มันก็จะเกิดมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราค่ะ ถ้าหากใครนะคะที่ทำได้นะคะ หลิงเชื่อว่าสุขภาพของคุณเนี่ยต้องดีแน่นอนค่ะ ถ้าหากใครนะคะที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Happy Life Happy Healthy แล้วคุณจะไม่พลาดทุกสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรค่ะ วันนี้หลิงหลิงก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ